อยากสำเร็จทุกเรื่องทำแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามเวลาที่คุณจะทำอะไรในเรื่องที่มันยากๆ แล้วเวลามีเสียงในหัวของคุณมันออกมาว่า จะทำได้หรอทำไมมันยากจังเลย ให้คุณลุยแล้วก็ทำบ่อยๆทำจนมีวินัยทำจนเสียงนั้นมันหายไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีข้ออ้างอ่ะ โอ๊ยคนอื่นเขาเก่งจังเลยเฮ้ยเราไม่มีเงินทุนอ่ะเฮ้ยเราจะทำได้ดีเท่าคนอื่นหรอ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแบบนี้ ให้คุณเริ่มไปหาหลักฐาน ว่าคนที่เขาอยู่ระดับเดียวกับคุณ ว่าคนที่เขามีต้นทุนน้อยกว่าคุณเนี่ยเขาสามารถทำมันได้ไหม เพราะการที่คุณไปหาหลักฐาน คุณมองหาคุณก็จะมองเห็นแบบเยอะแยะมากมาย คนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งๆที่เขามีน้อยกว่าคุณ หรือเขาอยู่ในระดับเดียวกับคุณ เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มความเชื่อให้คุณโดยการที่คุณไปหาหลักฐาน และทีนี้พอคุณเก็ตพอคุณได้หลักฐานมาแล้ว คุณก็จะมีพลัง คุณก็จะมีความเชื่อมากขึ้นว่า เฮ้ยคนอื่นเขาจะทำได้เลย แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ เห็นไหมคะทุกคน พอคุณเริ่มมีความเชื่อ คุณก็จะอยากทำมัน คุณก็จะลุยมันจนสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ติดเรื่องนี้นะคะ อย่าลืม2สิ่งนี้สำคัญมาก อะไรก็ตามที่มันเป็นเสียงเล็กๆในหัวคุณ ให้คุณทำมันบ่อยๆทำแบบมีวินัยทำจนเสียงนั้นมันหายไป 2 ถ้าเสียงในหัวข้ออ้างเริ่มมา ก็ให้คุณหาหลักฐานเพื่อเพิ่มความเชื่อ เพื่อให้คุณมั่นใจแล้วก็อยากทำสิ่งนั้นมากขึ้น แค่นี้คุณก็จะประสบความสำเร็จทุกด้านในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆนะคะ สามารถกดติดตามเพจครูมีร่าไว้ได้เลย เพราะในแต่ละวันครูก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาลงให้ทุกวันแบบไม่ซ้ำก็มาเจอกันในเพจของครูค่ะ